สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กรรมเริ่มทำงาน ประชาธิปัตย์เลือดไหล พลังประชารัฐเริ่มระส่ำ สามมิตรไม่ซบทักษิณ สถานการณ์เลือดไหลออกของสองพรรคการเมือง คือประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐ เป็นความเคลื่อนไหว ปรับเปลี่ยน เคลียร์ปัญหาคาใจอยู่ร่วมกันไม่ได้ และจัดกระบวนทัพกันใหม่ เพื่อสู้ในศึกเลือกตั้งครั้งต่อไป โดยที่ประชาธิปัตย์อดีตแกนนำพรรค อดีตสสของพรรคทยอยลาออกไปในช่วงที่ผ่านมาเป็นระลอกระลอก ตอนนี้ก็ยังไม่หยุด นับตั้งแต่พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่ลาออกไปเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี กรณ์ จาติกวณิช อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ที่ลาออกมาตั้งพรรคกล้า เป็นหัวหน้าพรรคหรือนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ตอนนี้มาตั้งพรรค และเป็นหัวหน้าพรรคไทยภักดี คนเหล่านี้เป็นกำลังสำคัญของประชาธิปัตย์ และยังมีอีกหลายต่อหลายคน ทั้งอดีตสสหลายสมัย อดีตนักการเมืองท้องถิ่น เช่น อดีตสกหลายสมัยที่เปิดหมวกลาพรรคออกไป รายล่าสุดเป็นนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ อดีตสสพัทลุงแปดสมัย อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ดูแลพื้นที่ภาคใต้ในช่วงเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่โพสต์ปริศนาการเมืองใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว I shall return หรือฉันจะกลับมาเป็นข่าวสารที่ให้แวดวงการเมืองตั้งคำถามกันมากมาย หลังที่ผ่านมานิพิฏฐ์มีปัญหาเรื่องการส่งคนลงเลือกตั้งในพื้นที่เลือกตั้งจังหวัดพัทลุง ขัดแย้งอย่างรุนแรงกับนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ดูแลพื้นที่ภาคใต้ในเวลานี้ ก่อนที่สุดท้ายเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานิพิฏฐ์ก็ยอมรับว่าได้ตัดสินใจจะยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แล้ว นิพิฏฐ์จะไปยื่นในเดือนธันวาคมเพื่อไปร่วมก่อตั้งพรรคการเมืองกับกลุ่มการเมืองบางกลุ่ม หลายกระแสข่าวลือว่าพรรคการเมืองที่นิพิฏฐ์จะไปร่วมงานด้วยเป็นของอดีตกลุ่มสี่กุมารพลังประชารัฐภายใต้การนำของอุตมะสาวนายนอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอดีตหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์อดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐแต่เบื้องต้นนิพิฏฐ์บอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยชื่อพรรคที่จะไปอยู่ด้วยได้เพราะต้องรอให้คนก่อตั้งพรรคดังกล่าวเปิดตัวเสียก่อนแต่เป็นพรรคที่มีนโยบายเศรษฐกิจที่โดดเด่นโดยเฉพาะการพัฒนาพื้นที่ภาคใต้ นิพิฏฐ์อยู่พรรคประชาธิปัตย์มา ยี่สิบเก้า ปี โดยเจ้าตัวบอกเหตุผลต้องลาออกจากประชาธิปัตย์ เพราะไม่มีที่ยืนหลังแพ้ศึกเลือกตั้ง ถือเป็นแรงสั่นสะเทือนในประชาธิปัตย์ที่สามแกนนำพรรคตัวจริงของประชาธิปัตย์เวลานี้ ทั้งจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ เฉลิมชัยศรีอ่อน เลขาธิการพรรคนิพนธ์ รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย คงจะบอกว่าเป็นเรื่องปกติทางการเมือง ในเรื่องการย้ายเข้าย้ายออกของนักการเมืองไม่ได้เสียแล้ว เพราะกรณีของนิพิฏฐ์หากไม่เกิดปัญหาภายในพรรครุนแรงจริงๆ คงไม่ยอมลาออกแน่นอน ขณะที่ในประชาธิปัตย์เอง หากสามแกนนำ จุรินทร์ เฉลิมชัย นิพนธ์ ยังแก้ปัญหาเลือดไหลออกไม่ได้ ก็มีแนวโน้มที่อาจจะได้เห็นคนลาออกจากพรรคตามมาอีก เช่นลือว่านายวิลาสจันพิทักษ์ คนเก่าประชาธิปัตย์ อดีตสสฝั่งธนบุรีหลายสมัย กับน้องชายสุรัตน์จันพิทักษ์ มีพรรคใหม่ดึงตัวไปแล้ว อีกคนที่ถูกจับตาคือ อันวาสาและ สสปัตตานี ที่เป็นสสเขตหนึ่งเดียวของประชาธิปัตย์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะที่ผ่านมาอันวาเป็นคนที่มีปัญหากับกลุ่มจุรินทร์มาตลอด จนเคยมีข่าวว่ากลุ่มจุรินทร์กำลังหาคนอื่นมาลงสมัครสสเขตพื้นที่ของอันวา ปัญหาในประชาธิปัตย์จึงร้าวลึกกว่าที่คนภายนอกเห็นมากนัก และนับวันยิ่งน้ำลดต่อผุดออกมาให้เห็น ยิ่งนับถอยหลังการเลือกตั้งใหญ่เริ่มงวดเข้ามาใกล้เท่าไหร่ ปัญหาพรรคแตกคนย้ายเข้าออกจากพรรคเดิมไปอยู่กับพรรคใหม่ ยิ่งมีให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่กับในพรรคประชาธิปัตย์ พรรคแกนนำรัฐบาลอย่างพลังประชารัฐเองก็เริ่มมีกระแสข่าวแรงกระเพื่อมภายในพรรคหลังปัญหาใหญ่ในพลังประชารัฐยังแก้ไม่ตกกับกรณีรอยร้าวระหว่างพลเอกประยุทธ์กับธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคและระบบเลือกตั้งกลับมาใช้บัตรสองใบเป็นเงื่อนไขสำคัญที่นักการเมืองหลายคนจะไปอยู่กับฝ่ายทักษิณชินวัตรที่มีโอกาสได้สสเป็นอันดับหนึ่งและจะกลับมาเป็นรัฐบาลจนทำให้มีกระแสข่าวหลายกลุ่มในพรรคพลังประชารัฐกำลังเตรียมขยับขยายอาจย้ายกลับเพื่อไทยกลุ่มสามมิตรของสมศักดิ์เทพสุทินที่มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับแกนนำเพื่อไทยอย่างสมชายและเจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์หรือกลุ่มกำแพงเพชรของวราเทพรัตนากรที่อาจย้ายออกจากพลังประชารัฐหากว่ามีการปรับครม.แล้วไผ่ลิก สสกำแพงเพชร และรองเลขาธิการพรรค วืดไม่ได้เก้าอี้รัฐมนตรี เพราะวราเทพถือเป็นนักการเมืองคนสนิทกับเจ๊แดงเยาวภา และอยู่กับไทยรักไทยมาตั้งแต่เลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ที่สำคัญ วราเทพ หัวหน้ากลุ่มกำแพงเพชร ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแกนนำเพื่อไทยเวลานี้ จึงทำให้ถูกมองว่ามีโอกาสย้ายกลับเพื่อไทย หากมีเงื่อนไขที่ดีกว่าอยู่พลังประชารัฐต่อไป แต่สำหรับสามมิตรไม่เหมือนกัน สมศักดิ์กับสุริยะคงไม่กลับไปญาติดีกับทักษิณได้อีกแล้ว เพราะบาดแผลในใจสมศักดิ์และสุริยะที่ทักษิณทำกับทั้งสองนั้นเป็นความเจ็บปวดชอกช้ำที่ยากจะลืมได้ ที่ทำเนียบรัฐบาล นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกระแสกลุ่มสามมิตรจะย้ายกลับไปพรรคเพื่อไทยว่า วันนี้รัฐบาลมีเวลามากกว่าหนึ่งปีหกเดือน การจะไปพูดคุยถึงเรื่องการเลือกตั้งและการย้ายพรรคดูแล้วไม่ธรรมชาติ ก็มีผู้คนที่อยากให้เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าดูในภาพรวมแล้ว เหมือนกับประเทศไทยและรัฐบาลกำลังออกจากอุโมงค์แห่งความมืด เรากำลังจะเห็นแสงความสุขสดชื่นของประเทศ เรื่องน้ำท่วม เรื่องโควิด เริ่มลดลง และรัฐบาลได้ทำงานขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ